ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน weekly report ครั้งที่ 7 นะครับ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับ คราวนี้ผมรายงานวันนี้เนื่องจากพรุ่งนี้ผมมันเป็นวันหยุดผมขอลาหยุดนะครับ ไปเชียงใหม่ก็เลยมารายงาน weekly report ในวันที่ 18 นะครับ หน่วยงาน v c a r e มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ 2 ส่วนนะครับ คือส่วนการบริหารสินทรัพย์และหนี้สินนะครับ การบริหารสินทรัพย์นะครับการบริหารหนี้สินรับผิดชอบโดยพี่หนึ่งนะครับ ในณปัจจุบันหน่วยงาน v c a r e มีลูกหนี้ทั้งสิ้น 2 รายนะครับ คือคุณลาตรีและคุณสามภพนะครับสำหรับการชำระงวดนี้นะครับของเดือนกุมภาพันธ์จะต้องชำระในส่วนของช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็เลยสัปดาห์นี้ยังไม่มีชำระเข้ามานะครับ การบริหารสินทรัพย์นะครับ ตรงนี้รับผิดชอบโดยน้องต้านะครับ ติดต่อเข้ามา 47 นะครับ รับสายไป 18 นะครับเป็น P3F15 นะครับ เอกสารครบประจำสัปดาห์ 4 นะครับ การเจรจาไม่มี เนื่องจากจะดูได้ว่าในสัปดาห์นี้เรา report ตั้งแค่วันที่วันพฤหัสนะครับ ตอนนี้มีเคสอยู่ 47 นะครับ อาจจะดูน้อยแต่ว่าจริงๆขาดไปในของวันศุกร์นะครับ พี่หนึ่งลาไปตั้งแต่วันอังคารนะครับ วันพุธพฤหัสแกไม่ได้เข้ามานะครับทำให้ส่งประเมินพี่หนึ่ง3นะครับ ประเมิน 3 ประเมินไปทั้งหมด 2 เคสนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ประเมิน 1 เคสนะครับ เป็นเคสประเมินด่วนทั้งสิ้นนะครับ ผ่าน 1 ไม่ผ่าน 1 นะครับ การเจรจานะครับ ในเจรจาเคสวันนี้ผ่าน 1 นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการเจรจานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของน้องนุ่นนะครับ ในส่วนของน้องนุ่น ตอนนี้ช่วงนี้ไปศึกษางานกับทางพี่แจ่มนะครับ พี่แจ่มในจะลางาน ส่วนพี่เขียวนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะเจรจากับพี่เขียวว่าในการซื้อขายที่ดินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในผมขอจบรายงาน Weekly Report หน่วยงาน v c a เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ